ทำไม วินัย ถึงเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ ลองสังเกตดูว่าคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกเช่นวอร์เรน บัฟฟิตต์ อีลอน มัสก์หรือเจฟ เบโซสมีอะไรที่เหมือนกัน คำตอบก็คือ วินัย คนเหล่านี้ไม่ได้แค่โชคดีหรือฉลาดเพียงอย่างเดียวแต่พวกเขา ลงมือทำในสิ่งที่ควรทำอย่างสม่ำเสมอจนกลายเป็นนิสัย วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีสร้างวินัยให้สำเร็จแบบมหาเศรษฐี โดยใช้หลักการที่คุณสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน และถ้าคุณทำตามได้ต่อเนื่อง 365 วันรับรองว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล 1. กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน และต้องวัดผลได้ วินัยไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ ถ้าคุณไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณจะขาดแรงจูงใจในการทำสิ่งที่ควรทำ ตัวอย่างเป้าหมายแบบมหาเศรษฐี เป้าหมายผิด อยากรวย เป้าหมายกว้างเกินไปไม่รู้ต้องทำอะไร เป้าหมายถูก ภายใน1 ปีจะมีรายได้เสริมเดือนละ 50,000 บาท จากธุรกิจออนไลน์ เคล็ดลับ เป้าหมายที่ดีต้อง SMART S Specific เฉพาะเจาะจง M Measurable วัดผลได้ A Achievable เป็นไปได้ R Relevant เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณต้องการ T Time Bound มีกรอบเวลา 2. สร้างระบบแทนการใช้แค่แรงจูงใจ คนส่วนใหญ่พยายามเปลี่ยนชีวิตด้วย แรงบันดาลใจ แต่ความจริงคือแรงบันดาลใจมีวันหมด แต่ระบบจะทำให้คุณเดินหน้าต่อไปได้ ตัวอย่างระบบที่ช่วยให้คุณมีวินัย ถ้าคุณอยากอ่านหนังสือวันละ10หน้าวางหนังสือไว้ข้างเตียง ถ้าคุณอยากตื่นเช้าวางนาฬิกาปลุกให้ห่างจากเตียงต้องลุกไปปิด ถ้าคุณอยากออกกำลังกายวางชุดออกกำลังกายให้เห็นชัด เคล็ดลับ อย่าพึ่งพาแค่แรงบันดาลใจ แต่ให้ใช้ระบบช่วยบังคับตัวเอง 3. ใช้กฎ 5 วินาที เพื่อฝึกวินัยในการลงมือทำ หลายครั้งเรารู้ว่าเราควรทำอะไรแต่เรากลับผัดวันประกันพรุ่งวิธีแก้คือ กฎ 5 วินาที ของเมล โรบินส์ วิธีใช้กฎ 5 วินาที ถ้าคุณรู้ว่าควรทำอะไรเช่นลุกไปออกกำลังกาย เขียนคอนเทนต์ หรืออ่านหนังสือให้คุณนับถอย หลัง 5 4 3 2 1 แล้วลงมือทำทันที เคล็ดลับ การนับถอยหลังช่วยปิดกั้นสมองไม่ให้หาข้ออ้าง และทำให้คุณลงมือทำโดยอัตโนมัติ 4. ใช้ Atomic Habits สร้างวินัยเล็กๆ จนเป็นนิสัยถาวร เจมส์ คลีผู้เขียนหนังสือ Atomic Habits บอกว่า คุณไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตในวันเดียวแค่เปลี่ยนทีละ 1% ทุกวันก็พอ วิธีสร้างวินัยให้ถาวร 1. ทำให้มันง่ายอยากออกกำลังกาย เริ่มจากแค่ 5 นาที 2. ทำให้มันสนุกอยากอ่านหนังสือ ลองฟัง Audiobook 3. ทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอยากออมเงิน ตั้งระบบหักเงินอัตโนมัติ เคล็ดลับ อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ในทีเดียว เริ่มจากเล็กๆแล้วทำให้ต่อเนื่อง 5. สร้างรางวัลและบทลงโทษให้ตัวเอง มหาเศรษฐีส่วนใหญ่ใช้ positive reinforcement ให้รางวัลตัวเอง และ negative reinforcement มีบทลงโทษเพื่อสร้างวินัย ตัวอย่างการให้รางวัลและบทลงโทษ ถ้าทำตามแผนสำเร็จซื้อของที่อยากได้ ถ้าผิดวินัยโอนเงินให้เพื่อนหรือทำอะไรที่คุณไม่ชอบ เคล็ดลับ คนเราทำงานได้ดีขึ้นถ้ามีแรงจูงใจทางอารมณ์ ดังนั้นให้ใช้รางวัลและบทลงโทษเป็นเครื่องมือ 6. ติดตามผลและปรับแผนทุกเดือน ไม่มีใครทำได้สมบูรณ์แบบ 100% สิ่งสำคัญคือคุณต้องติดตามความก้าวหน้าและปรับปรุงตลอดเวลา วิธีติดตามผลแบบมหาเศรษฐี ใช้ไดอารี่ความก้าวหน้า จดทุกวันว่าอะไรได้ผลอะไรต้องปรับ ทุกเดือนทบทวน ฉันพัฒนาไปถึงไหนแล้ว ถ้าหลุดจากแผนอย่าท้อ ให้เริ่มใหม่ทันที เคล็ดลับ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบมหาเศรษฐีทุกคนเคยล้มเหลวแต่พวกเขาเริ่มใหม่ เร็วกว่าคนอื่น สรุปวิธีสร้างวินัยให้สำเร็จแบบมหาเศรษฐี 1. ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ต้องวัดผลได้ 2. สร้างระบบให้ตัวเองไม่พึ่งพาแค่แรงบันดาลใจ 3. ใช้กฎ 5 วินาทีเพื่อลงมือทำทันที 4. ใช้วิธี Atomic Habits เปลี่ยนพฤติกรรมทีละเล็กน้อย 5. มีรางวัลและบทลงโทษเพื่อกระตุ้นตัวเอง 6. ติดตามผลและปรับปรุงทุกเดือน ลองท้าตัวเอง ฝึกวินัย 365 วันแล้ว ชีวิตจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ถ้าคุณเริ่มวันนี้อีก1 ปีข้างหน้าคุณอาจจะมีชีวิตที่แตกต่างไปจากเดิมแบบคาดไม่ถึง คุณคิดว่าวิธีไหนที่คุณจะเริ่มทำเป็นอย่างแรก เศรษฐีไม่ได้รวยขึ้นมาเพราะโชคช่วยแต่เกิดจากนิสัยทางการเงิน และกลยุทธ์ที่พวกเขายึดถืออย่างเคร่งครัดต่อไปนี้คือ 30 วิธีที่เศรษฐีใช้ในการหาเงิน สร้างความมั่งคั่ง และรักษาความร่ำรวย 1. คิดแบบเจ้าของไม่ใช่ลูกจ้าง เศรษฐีมักมองหาโอกาสสร้างธุรกิจของตัวเองมากกว่าทำงาน เพื่อเงินเดือนตลอดชีวิต พวกเขาคิดแบบผู้ประกอบการเสมอ 2. ลงทุนในตัวเองก่อน พวกเขาใช้เงินกับการพัฒนาความรู้ทักษะ และเครือข่ายมากกว่าความฟุ่มเฟือย การอ่านหนังสืออบรม หรือหาที่ปรึกษาดีๆ เป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูง 3. สร้างหลายแหล่งรายได้ เศรษฐีไม่พึ่งพารายได้จากแหล่งเดียว พวกเขามีรายได้จากการลงทุนธุรกิจงานเสริมและทรัพย์สินที่สร้างกระแสเงินสด 4. ลงทุนในสินทรัพย์ไม่ใช่หนี้สิน พวกเขาซื้ออสังหาริมทรัพย์หุ้นธุรกิจ หรือสิ่งที่สร้างมูลค่าในอนาคตแทนที่จะใช้เงินไปกับของฟุ่มเฟือยที่เสื่อมราคา 5. ใช้เงินทำงานแทนเวลา แทนที่จะทำงานแลกเงินโดยตรงพวกเขาลงทุน เพื่อให้เงินทำงานแทนเช่น การลงทุนในหุ้นกองทุน หรือสร้างระบบที่ทำเงินอัตโนมัติ 6. ควบคุมรายจ่ายอย่างเคร่งครัด แม้จะรวยพวกเขาก็ไม่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย พวกเขารู้ว่าการรักษาทรัพย์สินสำคัญกว่าการใช้ชีวิตหรูหราตลอดเวลา 7. เน้นการสร้างมูลค่าให้ตลาด เศรษฐีส่วนใหญ่รวยจากการแก้ปัญหาหรือให้คุณค่าแก่คนจำนวนมากยิ่ง ให้คุณค่ามากรายได้ก็ยิ่งสูง 8. เข้าใจพลังของดอกเบี้ยทบต้น พวกเขาเริ่มลงทุนเร็วและปล่อยให้เงินงอกเงยจากดอกเบี้ยทบต้น โดยไม่ถอนออกมาใช้เร็วเกินไป 9. มีความอดทนและมองการไกล พวกเขาไม่สนใจความร่ำรวยแบบเร่งด่วนแต่โฟกัสที่การเติบโตระยะยาว 10. รู้จักใช้หนี้ให้เกิดประโยชน์ เศรษฐีใช้หนี้ดี เพื่อสร้างสินทรัพย์ เช่นกู้เงินซื้ออสังหาริมทรัพย์ให้เช่าแทนที่จะเป็นหนี้เสีย อย่างบัตรเครดิต หรือสินเชื่อฟุ่มเฟือย 11. สร้างเครือข่ายกับคนเก่งและรวยกว่า พวกเขาอยู่ท่ามกลางคนที่ประสบความสำเร็จ เพราะเครือข่ายสามารถเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้พวกเขาเสมอ 12. กล้าเสี่ยงแต่คำนวณความเสี่ยงเสมอ พวกเขาไม่กลัวความเสี่ยงแต่จะศึกษาคำนวณ และเตรียมแผนรองรับก่อนลงทุน 13. ควบคุมอารมณ์โดยเฉพาะเรื่องเงิน พวกเขาไม่ปล่อยให้อารมณ์ครอบงำการตัดสินใจด้านการเงินไม่ซื้อหุ้น หรือสินทรัพย์เพราะอารมณ์หรือขายทิ้งเพราะกลัว 14. คิดใหญ่แต่เริ่มจากเล็กๆ พวกเขาตั้งเป้าหมายใหญ่แต่เริ่มต้นจากจุดที่เป็นไปได้และค่อยๆ เติบโต 15. ใช้เวลากับสิ่งที่ให้ผลลัพธ์สูงสุด พวกเขาโฟกัสกับงานที่ให้ผลตอบแทนสูง และมอบหมายงานเล็กๆ ให้คนอื่นทำ 16. เป็นเจ้าของธุรกิจหรือหุ้นส่วนในกิจการ แทนที่จะทำงานประจำพวกเขามักเป็นเจ้าของธุรกิจหรือถือหุ้นในบริษัทที่มีศักยภาพเติบโต 17. ปรับตัวตามเทคโนโลยีและเทรนด์ใหม่ๆ พวกเขาเรียนรู้และปรับตัวตามโลกยุคดิจิทัล ไม่ติดอยู่กับวิธีหาเงินแบบเก่า 18. ไม่หวังรวยจากโชคลาภ พวกเขาไม่พึ่งหวยหรือการพนันแต่สร้างความมั่งคั่งจากความรู้และระบบที่ทำเงินให้พวกเขา 19. ใช้กฎ 50 30 20 บริหารเงิน 50% ค่าใช้จ่ายจำเป็น 30% การลงทุนและการเติบโต 20% เก็บสำรองและฉุกเฉิน 20. มองหาโอกาสทำเงินตลอดเวลา พวกเขาคิดเรื่องเงินและโอกาสในการลงทุนตลอด ไม่ได้รอให้โอกาสมาหาแต่สร้างโอกาสเอง 21. ใช้เงินทำบุญและให้กลับสังคม พวกเขาเชื่อว่าการให้จะนำมาซึ่งโอกาสและความมั่งคั่งกลับมาในรูปแบบอื่น 22. ไม่กลัวความล้มเหลว พวกเขามองความล้มเหลวเป็นบทเรียนและลุกขึ้นมาใหม่เสมอ 23. ศึกษาเรื่องภาษีและการวางแผนการเงิน พวกเขารู้วิธีลดภาระภาษีอย่างถูกกฎหมายเพื่อรักษาความมั่งคั่ง 24. ขยันและมีวินัยสูง พวกเขาทำงานหนักและสม่ำเสมอไม่ผัดวันประกันพรุ่ง 25. ไม่ใช้เงินตามอารมณ์ พวกเขาใช้เงินอย่างมีเหตุผลและวางแผนล่วงหน้า 26. เรียนรู้จากเศรษฐีคนอื่น พวกเขาอ่านหนังสือดูสัมมนาและเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จมาก่อน 27. มีเป้าหมายการเงินชัดเจน พวกเขากำหนดเป้าหมายว่าต้องการมีเงินเท่าไหร่และวางแผนเพื่อให้ไปถึงจุดนั้น 28 ป้องกันความเสี่ยงด้วยประกันและเงินสำรอง พวกเขามีประกันชีวิตสุขภาพและเงินสำรองฉุกเฉิน เพื่อป้องกันความเสี่ยง 29 ใช้กฎ 10 ปี คิดก่อนใช้จ่าย พวกเขาถามตัวเองว่า ของที่กำลังจะซื้อจะยังมีคุณค่าในอีก 10 ปีข้างหน้าหรือไม่ 30 ไม่หยุดพัฒนาแม้จะรวยแล้ว เศรษฐีที่แท้จริงไม่หยุดเรียนรู้หรือหาเงินแม้จะมีเงินมากพอแล้ว พวกเขายังมองหาโอกาสและการเติบโตเสมอ สรุป การหาเงินเก่งไม่ใช่เรื่องของโชคแต่เป็นเรื่องของวินัยนิสัย และวิธีคิดเศรษฐีทุกคนมีแนวคิดที่เป็นระบบ และทำตามอย่างเคร่งครัด ถ้าคุณนำไปปรับใช้ก็มีโอกาสที่จะสร้างความมั่งคั่งได้เช่นกัน